หญิงสาวชาวแอฟริกันตื่นขึ้นมาเจอเลือดไหลนองพื้นกระท่อมของเธอตอนดึก เธอกรีดร้องลั่นหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก กลิ่นคาวเลือดอบอวลในอากาศร้อนชื้นของหมู่บ้านเล็กๆในชนบท แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนทอดยาว เธอชื่อนานาอายุ ยี่สิบห้า ผิวคล้ำเงางามชีวิตเรียบง่าย นานาสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามสงบสติที่แตกตื่น เมื่อคืนเธอปล่อยให้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งเข้ามาพักในบ้าน เขาโผล่มาจากไหนไม่รู้ใบหน้าซูบผอมเสื้อผ้าขาดวิ่น นานาใจดีเกินไปเธอรู้สึกสงสารเขาในทันที ตอนนี้เธอเริ่มสงสัยว่าเธอตัดสินใจผิดหรือเปล่า นานาคลานไปหยิบมีดในครัวมือสั่นจนเกือบทำหล่น เสียงลมพัดใบไม้ดังคลืดคราดนอกกระท่อมฟังแล้วขนลุก เธอคิดถึงคำพูดของเขาเมื่อวานผมจะไม่ทำร้ายคุณ น้ำเสียงทุ้มนุ่มของเขายังก้องอยู่ในหูเธอ แต่รอยเลือดนี้มาจากไหนเธอไม่เห็นเขาเลยตั้งแต่เช้า นานาเดินตามรอยเท้าไปจนถึงประตูหลังบ้าน ประตูถูกเปิดทิ้งไว้ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นดินเปียก เธอก้าวออกไปข้างนอกเท้าเปล่าเหยียบพื้นโคลนเย็นเฉียบ ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์นำทางเธอ นานากัดฟันแน่นหัวใจเต้นตึกตักไม่หยุด ในพุ่มไม้ข้างกระท่อมเธอได้ยินเสียงใบไม้สั่นไหว นานากำมีดแน่นหันไปมองด้วยตาเบิกกว้าง เงาดำๆขยับออกมาช้าๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เป็นเขาชายเร่ร่อนคนนั้นตัวเปื้อนโคลนและเลือด นานาตะโกนถามคุณทำอะไรลงไปเสียงเธอสั่น เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชาไม่ตอบอะไรสักคำ มือเขาถือถุงผ้าสีน้ำตาลเปื้อนคราบแดงฉาน นานารู้สึกขาของเธออ่อนแรงแต่เธอบังคับตัวเองให้ยืน เธอถามอีกครั้งเลือดนั่นของใคร เขายิ้มมุมปากก่อนเดินเข้ามาใกล้เธอ นานาถอยหลังหัวสมองหมุนติ้วด้วยความกลัว กลิ่นเลือดจากตัวเขาฟุ้งกระจายจนเธอคลื่นไส้ เขาเอ่ยปากในที่สุดคุณไม่ควรปล่อยให้ผมเข้ามา น้ำเสียงเขาสุขุมเกินคาดไม่เหมือนชายเร่ร่อนธรรมดา นานาขมวดคิ้วความสงสัยเริ่มกลบความกลัว เธอถามคุณเป็นใครกันแน่หัวใจเธอเต้นระรัว เขาหยุดเดินมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง ผมไม่ใช่คนที่คุณคิดเขาพูดช้าๆ นานารู้สึกถึงลางร้ายบางอย่างในคำพูดนั้น เธออยากวิ่งหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากป่าข้างกระท่อม นานาหันขวับไปมองหัวใจแทบหยุดเต้น ชายสามคนโผล่ออกมาสวมชุดดำสนิทถือปืน ชายเร่ร่อนตะโกนลงไปก่อนผลักนานาล้มลงพื้น เสียงปืนดังสนั่นโคลนกระเด็นเปื้อนหน้าของเธอ นานาคลานไปหลบหลังต้นไม้หายใจหอบที เธอมองผ่านใบไม้เห็นเขาต่อสู้กับชายทั้งสาม หมัดของเขารวดเร็วแม่นยำเกินกว่าคนธรรมดา นานาคิดในใจเขาไม่ใช่แค่ชายเร่ร่อนแน่ๆ หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและสับสน หนึ่งในชายชุดดำล้มลงเลือดไหลจากจมูก อีกสองคนพยายามยิงเขาแต่เขาหลบได้อย่างน่าทึ่ง นานากัดปากแน่นรู้สึกถึงรสเลือดของตัวเอง เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงหน้า ชายเร่ร่อนหันมามองเธอครู่หนึ่งสายตาเข้มข้น เขาตะโกนวิ่งไปอย่าหันกลับมา นานาลังเลแต่เสียงปืนดังอีกครั้งผลักเธอให้ขยับ เธอวิ่งเข้าไปในป่าเท้าเปล่าติดโคลนหนืด กิ่งไม้ขูดผิวเธอจนเจ็บแสบแต่เธอไม่หยุด เสียงตะโกนและปืนยังดังตามหลังเธอ นานาวิ่งจนหายใจแทบไม่ทันปอดเธอร้อนเผา เธอสะดุดล้มลงในลำธารเล็กๆน้ำเย็นฉ่ำ น้ำซัดเลือดและโคลนออกจากขาของเธอ นานานอนหงายมองท้องฟ้าผ่านใบไม้หนาที่ยอดต้น เธอคิดถึงชายคนนั้นเขาเป็นใครกันแน่ ทำไมเขาถึงต่อสู้เก่งขนาดนั้นเธอสงสัย แล้วเลือดในกระท่อมล่ะมาจากไหนกัน นานาคิดในใจฉันปล่อยให้อะไรเข้ามาในชีวิตฉัน น้ำตาไหลลงมาปนกับหยดน้ำจากใบไม้ เธอรู้สึกหวาดกลัวและโกรธตัวเองพร้อมกัน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง นานาชะงักหยุดหายใจโดยไม่รู้ตัว เงาคนยืนอยู่เหนือเธอบังแสงจันทร์ที่ส่องลงมา เธอมองขึ้นไปเห็นใบหน้าเปื้อนเลือดของเขา ชายเร่ร่อนยื่นมือมาลุกขึ้นยังไม่จบแค่นี้ นานาจับมือเขามือเขาแข็งแรงและเย็นเยียบ เธอลุกขึ้นยืนขาสั่นแต่ฝืนทรงตัวไว้ เขาพูดต่อพวกมันตามล่าผมคุณต้องช่วยผม นานาตกใจช่วยคุณเหรอฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใคร เขายิ้มบางๆคุณจะรู้เร็วๆนี้แหละ ก่อนที่นานาจะตอบเสียงใบไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ชายชุดดำคนหนึ่งโผล่ออกมาปืนเล็งมาที่พวกเขา นานาก็รีบร้องในใจฉันจะตายหรือเปล่า ชายเร่ร่อนดึงเธอหลบหลังต้นไม้ทันที กระสุนพุ่งเฉียดหัวเธอไปแค่ไม่กี่เซนติเมตร นานารู้สึกถึงลมร้อนจากกระสุนที่พุ่งผ่าน เธอหายใจที่ความกลัวพุ่งถึงขีดสุด เขากระซิบอยู่เงียบๆผมจัดการเอง นานามองเขาจากด้านข้างเห็นเหงื่อไหลลงหน้า เธอคิดเขาจะปกป้องฉันจริงๆหรือ ชายชุดดำเดินเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังชัดเจน นานารู้สึกถึงหยดน้ำฝนเริ่มตกลงมาจากฟ้า ฝนเม็ดเล็กๆกระทบใบหน้าเธอเย็นและแสบผิว ชายเร่ร่อนขยับตัวเงียบๆเหมือนเสือรอจู่โจม นานากลั้นหายใจหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก เขาพุ่งออกไปต่อสู้กับชายชุดดำอย่างดุเดือด นานามองภาพนั้นรู้สึกเหมือนฝันร้าย เธอคิดฉันเข้าไปพัวพันกับอะไรกันแน่ ฝนเริ่มตกหนักกลบเสียงต่อสู้ด้วยน้ำ นานารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ ทันใดนั้นชายเร่ร่อนล้มชายชุดดำลงได้อีกคน เขาหันมามองนานาสายตาเต็มไปด้วยความลับ ผมมีเรื่องต้องบอกคุณ เขาพูดท่ามกลางสายฝน นานาก้าวถอยหลังบอกอะไรฉันไม่อยากรู้แล้ว เขาเดินเข้ามาใกล้มือเปื้อนเลือดของเขาสั่น ผมไม่ใช่ชายเร่ร่อน เขากระซิบเบาๆ นานาชะงักหัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ผมเป็นผู้บริหารจากดูไบเขาพูดต่อ นานาตาค้างความจริงนี้เหมือนระเบิดในหัว ก่อนเธอจะถามอะไรเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ฝนตกหนักจนพื้นโคลนกลายเป็นน้ำขุ่นข้นรอบตัวนานา เธอสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงปืนดังสนั่นใกล้หู ชายที่เรียกตัวเองว่าผู้บริหารจากดูไบล้มลงทันที เลือดไหลจากไหล่ของเขาผสมกับน้ำฝนที่ไหลนอง นานากรีดร้องคุณตายหรือเปล่าเสียงเธอสั่นระริก เขากัดฟันแน่นมือกุมแผลสายตายังคมกริบ ผมไม่ตายง่ายๆเขาตะโกนกลับท่ามกลางพายุ นานามองไปรอบตัวเงาดำๆขยับเข้ามาจากป่า หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เธอคิดเราจะรอดจากตรงนี้ได้ยังไง เขาคลานมาหาเธอฝนซัดหน้าเขาจนผมเปียกชุ่ม ฟังผมให้ดีเขาพูดเสียงหอบพวกนี้ต้องการตัวผม นานาขมวดคิ้วทำไมเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาหยุดหายใจครู่หนึ่งก่อนมองเธอด้วยตาจริงจัง ผมหนีมาจากดูไบเพราะผมรู้ความลับบางอย่าง นานารู้สึกหนาวสถานถึงกระดูกแม้ฝนจะเย็นอยู่แล้ว เธอถามความลับอะไรคุณพูดมาเดี๋ยวนี้ เขาไอออกมาเลือดปนน้ำลายไหลลงคาง มันเกี่ยวกับเงินล้านและการฆาตกรรมเขากระซิบ นานาตาค้างความจริงนี้หนักเกินกว่าที่เธอจะรับไหว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังชัดขึ้นผ่านสายฝน ชายชุดดำสองคนโผล่มาจากพุ่มไม้ปืนในมือพร้อมยิง นานาคิดในใจฉันจะตายเพราะความใจดีของตัวเอง เขาดึงแขนเธอวิ่งไปผมจะล่อพวกมัน นานาสะบัดแขนออกฉันไม่ทิ้งคุณไว้แบบนี้ เขามองเธอด้วยความประหลาดใจครู่หนึ่ง คุณไม่รู้จักผมด้วยซ้ำเขาพูดเสียงแหบ นานาตอบแต่ฉันรู้ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ ฝนตกลงมาหนักขึ้นกลบเสียงคำพูดของเธอ เขายิ้มบางๆก่อนลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บปวด ชายชุดดำตะโกนอะไรบางอย่างแต่ฝนกลบคำพูดนั้น นานารู้สึกถึงโคลนหนืดที่เท้าดึงรั้งเธอไว้ เขาผลักเธอไปข้างหลังซ่อนตัวเดี๋ยวนี้ นานาคลานไปหลังก้อนหินใหญ่หายใจหอบที เธอมองผ่านช่องหินเห็นเขาต่อสู้กับชายสองคน หมัดของเขาเร็วแม้เลือดจะไหลไม่หยุด ชายชุดดำคนหนึ่งล้มลงอีกคนยิงปืนพลาด นานากัดปากแน่นรู้สึกถึงรสโลหิตในปาก เธอคิดเขาจะตายเพื่อปกป้องฉันจริงๆหรือ หัวใจเธอเต้นระรัวด้วยความกลัวและความหวัง ฝนเริ่มสาแต่ลมยังพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน เขาจัดการชายชุดดำคนสุดท้ายล้มลงนอนนิ่ง นานาคลานออกมามือเปื้อนโคลนและน้ำฝน คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอถามเสียงสั่น เขาหันมามองใบหน้าเปื้อนเลือดและเหงื่อ ผมเคยชินกับเรื่องแบบนี้ เขาตอบเรียบๆ นานาขมวดคิ้วเคยชิน หรือคุณเป็นใครกันแน่ เขานั่งลงพิงต้นไม้หายใจหนักหน่วง ผมชื่ออาลีเคยเป็นผู้บริหารระดับสูง นานารู้สึกโลกหมุนความจริงนี้ยิ่งกว่าฝันร้าย เธอนั่งลงข้างเขาฝนหยุดตกแต่ฟ้ายังมืด คุณบอกว่าหนีมาแล้วทำไมถึงมาที่นี่ อาลีมองไปไกลสายตาเต็มไปด้วยความลับ ผมถูกตามล่าเพราะผมขโมยบางอย่างมา นานาตกใจขโมยอะไรคุณพูดชัดๆสิ เขาหยิบถุงผ้าจากเอวเปื้อนคราบเลือดแห้ง นี่คือหลักฐานที่พวกนั้นกลัวเขาพูดช้าๆ นานาคิดในใจฉันเข้าไปพัวพันกับอะไรกันเนี่ย เธอมองถุงนั้นรู้สึกถึงลางร้ายในท้อง อาลีเปิดถุงออกเผยให้เห็นแฟลชไดรฟ์สีดำ นี่คืออะไรนานาถามมือสั่นโดยไม่รู้ตัว ข้อมูลการโกงเงินและค่าคนของบริษัทเขาตอบ นานารู้สึกหน้ามืดความกลัวพุ่งถึงขีดสุด แล้วทำไมคุณถึงเอามันมาด้วยเธอตะโกน อาลีมองเธอเพราะผมต้องการเปิดโปงพวกมัน นานาคิดเขาเป็นฮีโร่หรือคนบ้ากันแน่ เธอสูดลมหายใจลึกพยายามสงบสติ แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยฉันแค่คนจน เขายิ้มบางๆคุณคือโชคชะตาของผม นานาแทบหัวเราะออกมาแต่ความกลัวกลบทุกอย่าง ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากฟ้าค่ำ นานามองขึ้นไปเห็นแสงไฟส่องลงมาจากเครื่องบิน พวกมันมาแล้วอาลีพูดเสียงตื่นตระหนก นานาคิดฉันจะหนีจากฝันร้ายนี้ได้ยังไง เขาดึงแขนเธอวิ่งไปอย่าหยุดเด็ดขาด นานาวิ่งตามเขาเท้าเหยียบโคลนและใบไม้เปียก ลมจากเฮลิคอปเตอร์พัดแรงจนเธอแทบล้ม เธอได้ยินเสียงตะโกนจากด้านบนแต่ฟังไม่ชัด อาลีหันมามองเราต้องไปถึงหมู่บ้านข้างหน้า นานาหอบฉันไม่รู้ว่าฉันทำได้หรือเปล่า ป่าดูเหมือนยาวไม่มีที่สิ้นสุดต้นไม้ทึบหนา นานารู้สึกถึงเหงื่อไหลลงหลังแม้อากาศจะเย็น เธอคิดถึงชีวิตสงบสงบที่เคยมีเมื่อวาน ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เธอร้องในใจ อาลีหยุดกระทันหันหันมามองเธอด้วยตาจริงจัง ถ้าผมตายคุณต้องเอาแฟลชไดรฟ์นี่ไป นานาตกใจอย่าพูดแบบนั้นฉันไม่รับมัน เขายัดถุงใส่มือเธอคุณไม่มีทางเลือก นานารู้สึกถึงน้ำหนักของถุงในมือ เธอคิดนี่คือตั๋วสู่ความตายของฉันหรือเปล่า เฮลิคอปเตอร์บินต่ำลงแสงไฟสว่างจ้าจนตาพร่า นานามองเห็นเงาคนกระโดดลงมาจากเครื่องบิน พวกมันส่งคนเพิ่มอาลีตะโกนผ่านเสียงลม นานาวิ่งต่อขาของเธอเริ่มชาจากความเหนื่อย เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังใกล้เข้ามา อาลีหันไปยิงปืนที่ไม่รู้หยิบมาจากไหน กระสุนพุ่งออกไปแต่ฝนที่กลับมาตกกลบเสียง นานาคิดเขามีปืนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เธอมองหน้าเขาเห็นความดุร้ายที่ซ่อนอยู่ คุณซ่อนอะไรไว้อีกเธอถามในใจ ทันใดนั้นอาลีสะดุดล้มลงเลือดไหลจากขา นานาหยุดวิ่งหันกลับไปหาเขาทันที ลุกขึ้นฉันไม่ทิ้งคุณเธอตะโกน เขามองเธอคุณไม่เข้าใจผมอันตราย นานาดึงแขนเขาฉันตัดสินใจแล้ว เธอพยุงเขาขึ้นแม้ตัวเองจะแทบหมดแรง เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาหัวใจเธอเต้นระรัว เราจะรอดไปด้วยกันเธอพูดกับตัวเอง อาลีมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คุณอาจเสียใจที่ช่วยผมเขากระซิบ ก่อนที่นานาจะตอบเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านหลัง นานาหันไปมองเห็นเปลวไฟลุกท่วมในป่า นั่นอะไรเธอตะโกนกลิ่นควันฟุ้งในอากาศ อาลีหน้าซีดพวกมันเผาทุกอย่างเพื่อจับผม นานารู้สึกถึงความร้อนจากไฟที่ลามมา เธอคิดชีวิตฉันพังเพราะผู้ชายคนนี้หรือ เขาดึงเธอวิ่งต่อเราต้องไปให้ถึงที่ปลอดภัย นานามองไปข้างหน้าเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านไกลๆ แต่เงาดำๆขยับออกมาขวางทางพวกเขา มันยังไม่จบอาลีพูดก่อนล้มลงอีกครั้งไฟลุกท่วมป่าด้านหลังนานากลิ่นควันฉุนจนแสบจมูก เธอพยุงอาลีที่ล้มลงขาของเขาเปื้อนเลือดสด ลุกขึ้นเราใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วเธอตะโกนใส่เขา อาลีหายใจหอบมองเธอด้วยตาแดงก่ำจากความเจ็บ คุณควรทิ้งผมไปเขาพูดเสียงแหบแห้ง นานาคิดในใจทิ้งเขาเหรือไม่มีทาง เธอกัดฟันแน่นดึงแขนเขาให้ลุกขึ้นอีกครั้ง เงาดำสามคนโผล่จากหมอกควันปืนในมือเล็งมา นานารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลังท่ามกลางความร้อน เราตายแน่เธอร้องในใจหัวใจเต้นระรัว ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นใกล้ตัวเธออย่างน่ากลัว ดินและโคลนกระเด็นใส่หน้าเธอจนมองอะไรไม่ชัด นานาล้มลงพื้นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เธอมองหาอาลีแต่ควันหนาทำให้ทุกอย่างมืดมิด อาลีคุณอยู่ไหนเธอตะโกนเสียงแหบจากควัน ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา นานาคลานไปข้างหน้ามือสัมผัสโคลนร้อนจากไฟ เธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกห่างออกไปไม่ไกล เขายังสู้อยู่หรือตายไปแล้วเธอคิด ความกลัวและความหวังปะทะกันในหัวเธอ นานาคลานต่อไปจนเจอกำแพงไม้เก่าของกระท่อมร้าง เธอซ่อนตัวหลังกำแพงหายใจทีจนเจ็บปอด กลิ่นไม้ไม่ผสมควันฟุ้งเข้ามาในจมูกเธอ นานามองผ่านรอยแตกเห็นเงาคนเดินผ่านไปมา ชายชุดดำตะโกนสั่งการกันแต่เธอฟังไม่รู้เรื่อง พวกมันเยอะเกินไปเธอคิดหัวสมองหมุนติ้ว มือเธอกำถุงผ้าที่อาลีให้ไว้แน่นโดยไม่รู้ตัว แฟลชไดรฟ์ในนั้นหนักเหมือนชะตาชีวิตของเธอ ถ้าฉันตายสิ่งนี้จะหายไปด้วยเธอรำพึง นานาสูดลมหายใจลึกพยายามหาความกล้าในตัว ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากด้านหลัง นานาหันขวับไปเห็นอาลีลากตัวเองออกจากพุ่มไม้ ใบหน้าเขาซีดขาวเลือดไหลจากขาไม่หยุด คุณยังมีชีวิตอยู่เธอพูดเสียงสั่นด้วยความดีใจ อาลีพยักหน้าแต่ไม่นานถ้าเราไม่หนี นานาคิดเขาจะตายจริงๆถ้าฉันไม่ทำอะไร เธอวิ่งไปหาเขาฝ่าควันหนาที่ยังลอยฟุ้ง มือเธอสัมผัสเลือดอุ่นๆที่ไหลจากตัวเขา ผมบอกให้คุณหนีเขาพูดมองเธอด้วยตาดุ นานาตอบฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดแบบนั้น ก่อนที่อาลีจะโต้แย้งเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ชายชุดดำคนหนึ่งโผล่ออกมาปืนเล็งตรงมาที่เธอ นานารู้สึกถึงลมเย็นจากกระบอกปืนที่อยู่ไกล ลงไปอาลีตะโกนก่อนผลักเธอล้มลงพื้น กระสุนพุ่งผ่านหัวเธอไป เสียงดังแหวกอากาศ นานาคลานไปหลบหลังต้นไม้หัวใจแทบหยุดเต้น เธอมองเห็นอาลีต่อสู้กับชายคนนั้นตัวต่อตัว เขาคว้าปืนมาได้แต่ถูกต่อยเข้าที่ท้อง นานาคิดฉันต้องช่วยเขาไม่งั้นเราตายทั้งคู่ เธอหยิบก้อนหินขึ้นมามือสั่นแต่แน่วแน่ นานาเล็งไปที่ชายชุดดำขว้างหินเต็มแรง หินพุ่งไปถูกหัวเขาอย่างจังเลือดไหลทันที ชายคนนั้นล้มลงอาลีหันมามองเธอด้วยความตกใจ คุณทำได้ยังไงเขาถามหายใจหอบที นานายิ้มเล็กน้อยฉันไม่ยอมตายง่ายๆ อาลีพยักหน้าคุณน่าจะเป็นทหารมากกว่านี้ นานาคิดในใจฉันแค่คนจนแต่ฉันสู้ได้ เธอช่วยพยุงเขาขึ้นฝ่าควันไปข้างหน้า แสงไฟจากหมู่บ้านใกล้เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ปลอดภัย เราต้องไปให้ถึงเธอพูดกับตัวเอง ทอ อีจี นันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นอีกครั้งจากฟ้า นานามองขึ้นไปเห็นแสงไฟสว่างวาบผ่านต้นไม้ พวกมันไม่ยอมแพ้อาลีพูดเสียงแหบจากความเหนื่อย นานารู้สึกถึงลมแรงจากใบพัดที่พัดลงมา ใบไม้ปลิวว่อนดินกระจายจนเข้าตาเธอ เธอคิดเราจะหนีจากนรกนี้ได้ยังไง อาลีชี้ไปข้างหน้ามีถ้ำอยู่ตรงนั้นไปซ่อน นานาวิ่งตามเขาขาแทบล้มจากความอ่อนแรง ถ้ำมืดสนิทปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ เธอรู้สึกถึงความเย็นชื้นจากปากถ้ำทันที ทั้งสองมุดเข้าไปในถ้ำหินแหลมขูดผิวเธอ นานานั่งลงหายใจหอบมองอาลีที่ทรุดตัว เราจะรอดไหมเธอถามเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน อาลีมองเธอถ้าพวกมันไม่เจอเรา นานาคิดแต่พวกมันจะหยุดตามล่าหรือเปล่า เธอสัมผัสแฟลชไดรฟ์ในถุงรู้สึกถึงน้ำหนัก สิ่งนี้คือสาเหตุทั้งหมดเธอรำพึงในใจ อาลีไอออกมาเลือดปนน้ำลายหยดลงพื้นถ้ำ ผมขอโทษที่ลากคุณเข้ามาเขาพูด นานาตอบมันสายไปแล้วฉันเลือกทางนี้เอง เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังใกล้เข้ามาแสงไฟสาดเข้ามาในถ้ำ นานาชะงักหยุดหายใจโดยไม่รู้ตัว พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่เธอคิดกลัวจนตัวสั่น อาลีคว้ามือเธอเงียบไว้อย่าขยับ นานารู้สึกถึงมือเย็นๆของเขาที่บีบแน่น เธอมองออกไปเห็นเงาคนเดินมาที่ปากถ้ำ เราตายแน่เธอร้องในใจหัวใจเต้นแรง ชายชุดดำตะโกนออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะเผาทุกอย่าง นานาคิดเผาอีกแล้วพวกนี้บ้าไปแล้ว เธอมองอาลีเห็นความกลัวในตาของเขาเป็นครั้งแรก ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นนอกถ้ำดินสั่นสะเทือน นานารู้สึกถึงฝุ่นผงตกลงมาจากเพดานถ้ำ เกิดอะไรขึ้นเธอถามมองออกไปด้วยความสับสน ควันหนาทะลักเข้ามาในถ้ำกลิ่นฉุนจนแสบตา อาลีพูดพวกมันพยายามรมควันเราให้ออกไป นานาคิดเราจะตายในนี้หรือออกไปตายข้างนอก เธอไอแรงรู้สึกถึงควันที่เข้าไปในปอด ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเธอตัดสินใจในใจ นานาคลานไปที่ปากถ้ำมองหาทางออก เธอเห็นชายชุดดำยืนอยู่หันหลังให้เธอ นานาคว้าก้อนหินอีกก้อนมือสั่นแต่แน่วแน่ เธอเล็งไปที่หัวของเขาขว้างออกไปเต็มแรง ชายคนนั้นล้มลงทันทีไม่มีโอกาสได้ร้อง ฉันทำได้เธอคิดหัวใจเต้นด้วยความตื่นเต้น นานาหันกลับไปหาอาลีเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ อาลีพยักหน้าลุกขึ้นด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองวิ่งออกจากถ้ำฝ่าควันและเปลวไฟ นานารู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผาหลังของเธอ หมู่บ้านอยู่ใกล้แค่เอื้อมเธอพูดกับตัวเอง แต่แล้วเสียงปืนดังขึ้นจากด้านหน้าเธอ นานาหยุดชะงักเห็นชายชุดดำอีกคนยืนขวางทาง เขายิ้มเยาะปืนในมือเล็งมาที่หัวของเธอ หมดทางหนีแล้วเขาพูดน้ำเสียงเย็นชา นานาคิดนี่คือจุดจบของฉันหรือ อาลีผลักเธอหลบข้างกระสุนพุ่งผ่านไปเฉียดตัว เขาตะโกนวิ่งไปผมจัดการเอง นานาวิ่งต่อขาแทบทรุดจากความกลัว เธอได้ยินเสียงต่อสู้ด้านหลังแต่ไม่หันกลับ ฉันต้องรอดัดเธอบอกตัวเองซ้ำๆ แต่แล้วเสียงกรีดร้องของอาลีดังขึ้นท่ามกลางควันเสียงกรีดร้องของอาลีดังก้องในหูนานาจนหัวใจเธอสั่น เธอหยุดวิ่งหันกลับไปมองผ่านควันหนาที่ยังฟุ้ง ภาพที่เห็นคืออาลีล้มลงเลือดไหลนองจากหน้าอก นานาคิดไม่จริงเขาจะตายไม่ได้ เธอวิ่งกลับไปหาเขาขาแทบทรุดจากความกลัว ชายชุดดำยืนอยู่เหนือร่างอาลีปืนยังเล็งอยู่ ยานานาตะโกนเสียงแหบแห้งจากควันและน้ำตา ชายคนนั้นหันมามองเธอยิ้มเยาะอย่างเย็นชา ผู้หญิงโง่อยากตายตามมันเหรอเขาพูด นานารู้สึกถึงไฟโกรธลุกในอกท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอก้มลงข้างอาลีมือสัมผัสเลือดอุ่นๆของเขา คุณต้องรอดาเธอกระซิบน้ำตาไหลลงแก้ม อาลีลืมตาขึ้นมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนแรง หนีไปเอาแฟลชไดรฟ์ไปเขาพูดลมหายใจขาดห่วง นานาคิดฉันจะไม่ทิ้งคุณแบบนี้ เธอกำถุงผ้าแน่นรู้สึกถึงน้ำหนักของมัน ชายชุดดำเดินเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังบนโคลน จบแล้วเขาพูดก่อนยกปืนขึ้นเล็งเธอ นานารู้สึกถึงลมเย็นจากกระบอกปืนที่ใกล้หน้าผาก แต่แล้วเสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลังเขา ชายชุดดำล้มลงทันทีเลือดพุ่งจากหัวของเขา นานาหันไปมองเห็นเงาคนยืนอยู่ท่ามกลางควัน ใครเธอตะโกนหัวใจเต้นแรงด้วยความสับสน เงาคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าค่อยๆชัดขึ้น เป็นผู้หญิงผิวคล้ำเหมือนเธอถือปืนในมือ ฉันชื่อมาเรียเพื่อนของอาลีเธอพูดเสียงนิ่ง นานาคิดเพื่อนเหรอทำไมถึงโผล่มาเดี๋ยวนี้ มาเรียก้มลงดูอาลีเขายังหายใจอยู่แต่ต้องรีบ นานารู้สึกถึงความหวังจุดขึ้นมาในอก ช่วยเขาด้วยฉันขอร้องเธอพูดน้ำตาคลอ มาเรียพยักหน้าหยิบวิทยุสื่อสารจากกระเป๋า ทีมแพทย์เข้ามาเดี๋ยวนี้เธอสั่งการอย่างรวดเร็ว นานามองไปรอบตัวไฟยังลุกไหม้ป่าอยู่ไกลๆ กลิ่นควันผสมเลือดทำให้เธอคลื่นไส้ คุณเป็นใครกันแน่นานาถามมาเรียด้วยความสงสัย มาเรียยิ้มบางๆฉันทำงานกับอาลีที่ดูไบ นานาคิดแล้วทำไมเพิ่งมาช่วยตอนนี้ ก่อนที่เธอจะถามต่อเสียงฝีเท้าดังมาอีกครั้ง ทีมแพทย์สามคนวิ่งเข้ามาถืออุปกรณ์ช่วยชีวิต นานาถอยออกมามองพวกเขาทำงานด้วยใจระทึก อาลีถูกวางบนเปลสนามเลือดยังไหลไม่หยุด นานาคิดเขาจะรอดไหมฉันทำถูกหรือเปล่า มาเรียวางมือบนไหล่เธอคุณช่วยเขาไว้ นานามองหน้าเธอแต่ฉันเกือบตายเพราะเขา มาเรียพูดบางครั้งความจริงมันอันตราย นานารู้สึกถึงถุงในมือรู้ว่ามันคือต้นเหตุ แฟลชไดรฟ์นี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเธอถาม มาเรียพยักหน้ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่ดูไบ นานาคิดฉันแค่คนจนทำไมต้องมาแบกเรื่องนี้ เธอสูดลมหายใจลึกพยายามสงบใจที่เต้นระรัว ทีมแพทย์ยกอาลีขึ้นวิ่งไปที่รถฉุกเฉินใกล้หมู่บ้าน นานาตามไปมองร่างเขาที่นอนนิ่งบนเปล ถ้าเขาตายฉันจะทำยังไงเธอรำพึงในใจ มาเรียเดินเคียงข้างเธอเคแข็งแกร่งกว่านี้ นานามองเธอคุณรู้จักเขาดีแค่ไหน มาเรียหยุดเดินมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง เขาไม่ใช่แค่ผู้บริหารเขาคือคนที่ฉันรัก นานาตกใจรักเหรอแล้วทำไมปล่อยให้เขาลำบาก มาเรียถอนหายใจเพราะเขายอมเสี่ยงเพื่อฉัน นานาคิดเรื่องนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่ฉันเข้าใจ ที่รถฉุกเฉินทีมแพทย์ฉีดยาให้อาลีอย่างเร่งด่วน นานามองผ่านกระจกเห็นหน้าซีดของเขาค่อยๆขยับ เขาจะรอดเธอพูดกับตัวเองน้ำตาไหลเงียบๆ มาเรียยื่นมือมาให้แฟลชไดรฟ์ฉันฉันจะจัดการ นานาคลายมือจากถุงมองมันด้วยความลังเล ถ้าฉันให้คุณเรื่องนี้จะจบไหมเธอถาม มาเรียพูดมันจะจบสำหรับคุณแต่ไม่ใช่สำหรับเรา นานาคิดฉันอยากกลับไปใช้ชีวิตสงบสงบ เธอยื่นถุงให้มาเรียรู้สึกถึงน้ำหนักที่หายไป แต่แล้วเสียงหัวเราะแหบแห้งดังมาจากรถ นานาหันไปมองเห็นอาลีลืมตาขึ้นช้าๆ คุณไม่ควรให้เธอเขาพูดเสียงอ่อนแต่ชัดเจน นานาตกใจอะไรคุณหมายถึงอะไร มาเรียหันปืนเล็งมาที่นานาทันทีไม่มีรอยยิ้ม ขอโทษนะคุณไม่ควรรู้เยอะกว่านี้เธอพูด นานาคิดนี่คืออะไรฉันถูกหลอกเหรอ อาลีพยายามลุกขึ้นแต่ทีมแพทย์กดเขาไว้ มาเรียทรยศผมเธอทำงานให้บริษัทเขาตะโกน นานารู้สึกโลกหมุนความจริงนี้เหมือนมีดแทงใจ คุณหลอกฉันมาตลอดเธอพูดมองมาเรียด้วยความโกรธ มาเรียยิ้มเย็นฉันแค่ทำตามคำสั่ง นานาคิดฉันช่วยคนผิดมาตลอดหรือเปล่า เธอก้าวถอยหลังมองหาทางหนีจากปืนนั้น อย่าขยับมาเรียพูดเสียงเย็นจนขนลุก นานารู้สึกถึงโคลนเย็นๆที่เท้าหัวใจเต้นแรง ฉันจะไม่ตายแบบนี้เธอตัดสินใจในใจ เธอพุ่งไปข้างหน้ากระแทกมาเรียเต็มตัว ปืนหลุดจากมือมาเรียตกลงพื้นโคลนทันที นานาคว้าปืนขึ้นมามือสั่นแต่แน่วแน่ คราวนี้ถึงตาคุณบ้างเธอพูดเล็งไปที่มาเรีย มาเรียกมือขึ้นฟังฉันก่อนคุณไม่เข้าใจ นานาคิดฉันเบื่อคำโกหกแล้ว เธอกำปืนแน่นนิ้ววางที่ไกปืนพร้อมยิง แต่แล้วเสียงอาลีดังขึ้น อย่าทำคุณไม่ใช่ฆาตกร นานาหันไปมองเขาเห็นตาที่เต็มไปด้วยคำขอ แต่เธอจะฆ่าฉัน นานาตะโกนกลับน้ำตาไหล อาลีพูดให้ผมจัดการผมสัญญาจะจบเรื่องนี้ นานาคิดฉันเชื่อเขาได้อีกครั้งไหม เธอวางปืนลงช้าๆมองมาเรียที่คุกเข่า คุณแพ้แล้ว เธอพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ทีมแพทย์พาอาลีขึ้นรถเขามองเธอด้วยความขอบคุณ คุณคือฮีโร่ตัวจริง เขากระซิบก่อนรถเคลื่อนออก นานามองตามไปรู้สึกถึงความว่างเปล่าในใจ มาเรียถูกจับโดยคนที่โผล่มาจากหมู่บ้าน นานาคิดฉันรอดมาได้ยังไงจากนรกนี้ เธอนั่งลงบนพื้นโคลนน้ำตาไหลปนความโล่งใจ แฟลชไดรฟ์แน่นอยู่ในมือเขาแล้ว เธอรำพึง ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลในคืนเดียว นานามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างรู้สึกถึงลมเย็น ฉันแค่คนจนแต่ฉันชนะ เธอยิ้มให้ตัวเอง แต่แล้วเสียงวิทยุจากรถดังขึ้นขัดจังหวะ อาลีหายไปจากรถฉุกเฉินเสียงตะโกนดังชัด นานาตื่นตระหนกหายไปเหรอเกิดอะไรขึ้น เธอมองไปรอบตัวเห็นรอยเท้าปริศนาบนโคลน เขาหนีไปหรือถูกพาตัวไปเธอคิด นานาลุกขึ้นมองรอยเท้านั้นด้วยสายตาแน่วแน่ เรื่องนี้ยังไม่จบเธอพูดกับตัวเอง เธอก้าวตามรอยเท้าไปหัวใจเต้นด้วยความหวัง ฉันจะตามหาคุณอาลีเธอสาบานในใจ แสงแรกของวันสาดส่องลงมาแต่ปริศนายังคงอยู่